สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสมองดีสร้างได้ค่ะโนณัฐการประสบสายพรกุลนะคะก็ในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยถึงเรื่องการเรียนรู้ของเด็กๆซึ่งก็จะเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆทั้ง6ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะรวมไปถึงรูปแบบการเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนการเรียนรู้ต่างๆก็มีส่วนสำคัญมากเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเด็กๆแต่ละคนก็จะมีรูปแบบมีสไตล์ในการเรียนรู้แตกต่างกันด้วยนะคะและในวันนี้นะคะรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะคะท่านอาจารย์ดิษกรกุลธรค่ะท่านเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบเรื่องของการศึกษานะคะรวมถึงคุณแม่อีกหนึ่งท่านที่เป็นตัวแทนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายๆครอบครัวให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะคุณแม่ปรีชยายุทธเสรีนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะเรียกชื่อคุณแม่สั้นๆว่า
แม่นัน
คุณแม่นันนะคะก่อนอื่นขอเรียนถามอาจารย์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วสำหรับเด็กไทยเนี่ยปัจจุบันรูปแบบการเรียนการสอนต่างๆนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เด็กไทยนี่อยู่ในสภาพซึ่งน่าสงสารมากๆนะครับเพราะว่าถูกบังคับให้ทำตาม
ค่ะ
ที่เด็กไม่อยากทำ
ค่ะ
นะครับอย่าง UN นะครับหรือสหประชาชาติเนี่ย ก็จะมีข้อกำหนด ไว้ว่าเด็กเนี่ยควรจะได้รับการพักผ่อน
ค่ะ
ที่พอเพียง เด็กควรจะได้รับการเล่นคือได้รับการบ้านที่น้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ
และให้มีเวลาเล่นมีเวลาพักผ่อน
อย่างล่าสุดประเทศไทยเราเองก็ยังมีออก บอกออกมาเตือนเลยนะคะว่าอยากให้ลดการบ้านเด็กไทยให้น้อยลงหน่อยค่ะ
ใช่แล้วควรจะลด
ค่ะ
ชั่วโมงเรียนลงด้วยแล้วลดเนื้อหาลงด้วยครับ
และสำหรับสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กไทยในปัจจุบันล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือ สื่อการเรียนการสอนนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
สื่อของเด็กเนี่ยก็ควรอย่าง BBL เนี่ย Brain based learning เนี่ยก็คือต้องใช้
ค่ะ
สื่อที่ธรรมชาติที่สุดนะครับแล้วอย่าไปเร่งรัด เรื่องจะต้องเก่ง
ค่ะ
เด็กจริงๆนะเขาเกิดมาเก่งอยู่แล้ว แต่เมื่อเราสอนผิดวิธี
อืม ค่ะ
เด็กก็จะโง่ไปเลย
โอ้ค่ะสอนผิดวิธีความฉลาดเด็กก็ลดลงมาเลยเหรอคะ
แน่นอน ผิดวิธี เสียไปเลยครับ
อาจารย์คะและอย่างเรื่องของสื่อการเรียนการสอนของเด็กไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเห็นว่าเด็กๆแต่ละคนก็ชอบสื่อที่แตกต่างกันเรียนรู้จากสื่อต่างๆได้หลากหลายแตกต่างกันด้วยอะค่ะ
ใช่ครับ สื่อในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกับสื่อเมื่อสมัยผมเป็นเด็กเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
มีทั้งคอมพิวเตอร์มีทั้ง iPad มีทุกๆอย่างนะครับ
เทคโนโลยีเอามาใช้เยอะมากด้วยนะคะ
เทคโนโลยี นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยพวกสื่อทั้งหลายเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยหรือผู้ใหญ่
ค่ะ
ในประเทศเนี่ยควรจะคัดเลือกนะครับว่าสื่อบางอย่างเนี่ยมันเป็นอันตราย ต่อเด็กแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอย่างในบางประเทศอย่างเยอรมันเนี่ยได้ทราบว่าการนำระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
มาใช้ในโรงเรียนอนุบาลหรือประถมต้นเนี่ยเป็นอันตรายกับสมอง
ค่ะ
อย่างมีระบบ Wi-Fi เนี่ยนะครับซึ่งเด็กมาใช้แท็บเล็ตเนี่ยปรากฏว่า ประเทศที่เจริญทั้งหลายเนี่ยพยายามยกเลิก Wi-Fi ออกมาเพราะว่า
อ๋อ
ตัว สมองเนี่ย
ค่ะ
เขายังมีเปลือกสมองคือกะโหลกเนี่ยยังบางอยู่เพราะฉะนั้นคลื่นของ
ค่ะ
Wi-Fi เนี่ย เข้าไป ทำร้ายในสมองนะครับ
คลื่น Wi-Fi ที่เราใช้ในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้ามีเด็กเล็กๆอยู่ก็ส่งผลต่อสมองเด็กๆได้ด้วยเหรอคะ
สมองแน่นอนนะครับ
สื่อที่ลูกๆของคุณแม่ชอบนี่เป็นอะไรบ้างคะ
จะเป็น วิดีโอมากกว่าสมัยก่อนนะคะ
อืมค่ะ
เป็น ABC แล้วก็
ค่ะ
กอไก่ขอไข่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น หนังการ์ตูน
ค่ะ
หนังการ์ตูนต่างๆก็
อย่างพวกหนังสือหรือว่าของเล่นอะไรต่างๆเหล่านี้น้องๆเขาชอบอะไรกันบ้างคะ
ของเล่นก็จะเป็น พวกหุ่นยนต์
อืม
แล้วก็รถบังคับ
เด็กผู้ชายก็จะชอบแนวนี้ตัวหุ่นยนต์
ค่ะ จะ เป็นรถบังคับ
ค่ะ
มากกว่า
ค่ะอย่างคุณแม่ได้ใช้หนังสือกับน้องๆเป็นประจำทุกวันไหมคะหรือว่าเป็นเวลาไหนบ้างที่คุณแม่บอกว่าน้องๆชอบหนังสือมากเลย
ก็ชอบทุกวันค่ะ
ค่ะ
ก็จะอ่าน จะพาเขาอ่านทุกวัน ถ้าเรามีเวลานะคะ
จะดีนะครับเพราะว่า คุณแม่เป็นผู้นำในการอ่านหนังสือ
ค่ะ อืม
เล่านิทานบางทีลูกยังเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขายังอ่านไม่ได้แต่ว่าให้รักว่าเขาได้ฟังนิทานจากหนังสือ เล่าซ้ำได้เพราะเด็กเขาฟังได้
โหฟังดูแล้วจริงๆสื่อมีหลากหลายเลยนะคะแล้วก็รวมไปถึงสื่อต่างๆเด็กแต่ละคนก็ชอบแตกต่างกันด้วยแต่ว่าสื่อการสอนนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการเรียนรู้ของเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเรามี
อืม
VTR ที่เกี่ยวข้องกับสื่อการเรียนการสอนต่างๆแล้วก็เป็นห้องเรียนหลากสไตล์ที่มีการเรียนผ่านสื่อต่างๆด้วยค่ะส่วนการตอบสนองของเด็กๆจะเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบหรือว่าจะแสดงท่าทีและการตอบรับยังไงกันบ้างไปชมจาก VTR ตัวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณเคยทราบหรือไม่ว่าบุตรหลานของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองชอบการเรียนรู้แบบไหน จริงอยู่ที่เราทุกคนเรียนรู้ผ่านอายตนะทั้ง 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ว่าข้อมูลจะมาในรูปแบบใด เราก็สามารถรับรู้และเรียนรู้ได้ทั้งสิ้น แต่หากเราสังเกตให้ดีจะมีข้อมูลบางรูปแบบที่เรารับรู้ได้ง่ายและรวดเร็วกว่าข้อมูลบางรูปแบบ อาจนับได้ว่าเป็นความชอบเฉพาะตัวที่แต่ละคนมีแตกต่างกันไป แต่หากเรารู้สไตล์ที่ตัวเองชอบ เราก็สามารถหาวิธีเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวเอง และเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้จดจำของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้
เธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร
สังเกตว่าเดี๋ยวนี้ในชั้นเรียนอนุบาลส่วนใหญ่ครูจะนำก่อนสอนด้วยเพลงหรือ ให้เด็กๆมีส่วนร่วมอะไรก่อนหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ด้วยกันนะฮะการเรื่องจังหวะเรื่องการเต้นนะฮะยิ่งการกระโดดเนี่ยสำคัญสำหรับเด็ก
ค่ะ อืม ค่ะ เหรอคะ
แล้วก็ที่จริงแล้ว อย่าลืมว่าเด็กเล็กๆเนี่ยนะครับ เขาจะทนเรียนอยู่ที่เดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกิน15นาที
Make circle together La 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 la
อันนี้ก็จะดูว่า มีเด็กบางคนเนี่ย
ค่ะ
เขา
ไม่ค่อยจะร่วมมือกับคุณครูสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่ใช่ ใช่ ที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะแสดงอาการ
อืม
ไม่สนุกเขาเริ่มเบื่อ
ค่ะ การที่เขาไปกวนหรือว่าไม่ทำตามหรือ
อ๋อเขาอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครูต้องไว
อืม
ไวกว่านี้ครูต้องสังเกตเห็นว่าถ้าเขาทำอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่สนุกละเล่นมาซ้ำหลายที
อ๋อ
สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกันเอาสบตากันหน่อย
น้องพลายแกล้งเพื่อนอีกแล้วนะคะ
เธอและฉัน
สำหรับกิจกรรมแรกในห้องเรียนดนตรี เราจะให้น้องๆแต่ละคนแสดงท่าทางและให้เพื่อนๆทำตาม เราไปดูกันสิคะว่าเด็กแต่ละคนจะทำท่าอะไรกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะ ออกกำลังกายกัน เอาอะไรก่อนดี ไปนอนกันไหม ถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดลุกขึ้นยืน ฟึบ เป็นวงกลมทิ้งไว้นะ อ้าวพลาย
น้องพาร์ทเบาค่ะเบา
เบาๆนะ แพลว อ้าว น้องปลาย พอเดิน
แล้ววิธีสังเกตเด็กก็คือมองที่ตานะครับเราจะเห็นประกายเขาว่าเขาเอาด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเช็คเลยนะครับเด็กแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ถ้าเขาเริ่มไม่ค่อยสบตาครูแล้วคุณไม่ค่อยสบตาตอนที่คุณพ่อคุณแม่สอนอันนี้เราทำยังไงดีคะ
ต้องเปลี่ยนโหมดฮะออกไปเล่นข้างนอกหรือว่า
อืม ค่ะ
แทนที่จะให้ครูสอนเนี่ยให้ต้นไม้สอน
อืม ค่ะ
อาจจะเอา ไมโครโฟนไปใส่ไว้ต้นไม้เขาจะแปลกใจไง
ค่ะ แล้วทำไมต้นไม้พูดได้
มีอะไรสอนก็จะมีเรื่องประหลาดนะมันต้องประหลาดจืริงๆนะ
ค่ะ อ ม
แม้สนุกกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆ
ใครทำตามใครได้บ้าง
เราลองมาเปลี่ยนรูปแบบการเรียนกันบ้างนะคะ ดูสิว่าน้องๆจะมีพฤติกรรมอย่างไร
มือ ถึงเอาได้เอาจับเดี๋ยวนะเอาจับกันเอาจับกันได้ โอเคอ่ะ เอาถึงเปล่าโอเค เท้าสู้สู้ เท้าสู้สู้เท้าสู้สู้ ได้ปะ
ที่จริงแล้ว การ balance ตัวนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าสมองส่วน cerebellum ที่อยู่ตรงท้ายทอยเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นตัวที่ สร้างเซลล์สมองสร้างไฟฟ้า ถ้าเด็กเล่นมากๆเนี่ย ต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยหลงทาง
ค่ะ
เขาจะ balance ขับรถขี่จักรยานขับมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ขับรถได้ดี
ค่ะ
นะครับ
มีการทรงตัวได้ดี
แล้วก็มีการเซ
ค่ะ
นเซอร์ได้ดีหมายความว่าในระหว่างเด็กเนี่ยเขาได้เล่นจำนวนมากพอเป็นพันชั่วโมง
ค่ะ
มาเลย อ่ะวินจับ เอาเราวินจับโอเค เอาเยี่ยมเลย นู่นเลยนะขึ้นบนต้นไม้เลยนะ อยากหล่นอยากหล่น เฮ้ย ไหวเปล่าแพลว ไม่ไหวแพลวก็สละเรือเลยนั่นแหละ โอเค ไปขึ้นบนแล้วเดี๋ยวลงทางนู้นนะลงที่พี่หนุ่ยลงทางครูหนุ่ยอ่ะ เร็วมาก
แต่สังเกตดู นี่เป็นการที่ครูบังคับให้เด็กไปทำแบบนี้ซึ่งจริงๆอ่ะ ครูต้องมีของเล่นหลายๆอย่าง
แล้วให้เลือกเลยอิสระอยากเล่นอะไรเล่นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเราก็สังเกตดู
ค่ะ
ใช่ มันหล่นมาจากไหนอ่ะ สวยปะ สวยมาก
เด็กแต่ละคนก็มีความชอบที่แตกต่างกัน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมสังเกตลูกๆของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะออกแบบการเรียนการสอนให้เหมาะสม และให้การเรียนรู้ของลูกเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้ทั้งชม VTR แล้วก็ได้รู้ว่าห้องเรียนหลักสไตล์ต่างๆก็มีผลต่อการเรียนรู้ของเด็กๆแต่ละคนแตกต่างกันด้วยนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กันให้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะถึงวิธีการการออกแบบเครื่องมือต่างๆรวมถึงการใช้สื่อและเครื่องมือต่างๆกับเด็กๆอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ กลับเข้าสู่รายการสมองดีสร้างได้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะคะแล้วก็ได้เห็นเราด้วยว่าเด็กๆแต่ละคนนั้นมีสไตล์การเรียนรู้ที่แตกต่างกันชอบการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของสื่อรวมถึงรูปแบบการเรียนการสอนนั้นมีผลต่อเด็กๆมาก
ครับ
และจริงๆแล้วการออกแบบการเรียนการสอนหรือสื่อแบบไหนที่จะทำให้เด็กๆเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเต็มศักยภาพตามพัฒนาการในขั้นวัยนั้นๆของเด็กๆเขาอะคะอาจารย์
ครับก็คือ เด็กแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะสนใจไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสื่ออย่างที่เรียกว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
WARC Model เนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือการเห็นนะครับการเห็นเป็นสื่อภาพเป็นได้ดู
ค่ะ
หนังดูอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ใช้ได้ดีมาก
ค่ะ
ดีกว่าสมัยโบราณซึ่งมันไม่มี
เห็นเป็นภาพนะคะ
เห็นเป็นภาพเป็นหนังนี่แหละนะครับและหนังนี่มันก็ควรจะสนุกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หนังเอาแต่วิชาอย่างเดียวไม่สนุกนะครับ
โอ้ยอย่างงี้ก็แสดงว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์บางอย่างก็มีประโยชน์สำหรับเด็กสามารถดูได้ด้วยแต่ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องดูด้วย
ใช่ครับ
พูดคุยกันไปด้วยนะคะอย่างคุณแม่เองใช้สื่อต่างๆเหล่านี้กับน้องๆบ้างไหมคะ
ใช่
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลานก็ติดการ์ตูน
อืมดูการ์ตูนด้วยค่ะ
ติดมากตอนนี้ ติดแบบไม่ยอมไปไหนถ้าเปิดการ์ตูนนะเขาจะนั่งอยู่กับที่เลย
โอ
ครับอันนี้ก็เป็นผลเสียนะครับเพราะว่า
้ ค่ะ
อืม
ใช้จนติดไปเลยแล้วก็ไม่ยอมไปไหนถ้าปิด
ใช่
ค่ะ
ทีวีอารมณ์เสียไหมคะแม่
ค่ะ
อารมณ์เสียเลย
อารมณ์เสียเลย
เพราะว่าตอนนี้ถ้า ดูการ์ตูนอยู่เนี่ยสมองจะปิด
ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋
ค่ะ
สมองไม่มีการพัฒนา
อ
ค่ะ
เนื่องจากติดการ์ตูน
ค่ะ
การที่ไปนั่งดู จอ VTR เฉยๆหรือว่าดูคอมพิวเตอร์ซึ่งมันมีรังสีเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ ควรจะให้น้อยน้อยแล้วก็ต้องระวังเรื่องคลื่น
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ
อืม
Wi-Fi นะครับ
ค่ะโอ้มีคลื่นที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆเป็นอันตรายด้วยเหรอคะ
มีคลื่น Wi-Fi ใช่ อันตรายเข้าไปถึงสมอง
คลื่นจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล่านี้อะไรบ้างที่ทำอันตรายสมองหรือทำอันตรายตัวเด็กๆเองได้บ้างคะ
ตอนนี้แรงๆก็คือ Wi-Fi นะครับคือเครื่องที่มาใหม่แล้วก็อันที่อันตรายอีกอันก็คือโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันเป็นคลื่นไมโครเวฟ
ค่ะ
มันจะทำให้สมองเนี่ยมันร้อน แล้วก็มันจะบวมแล้วก็จะเป็นมะเร็งนะ
จริงต่อสุขภาพ
มีผลแน่นอนอยู่
แล้ว
ทั้ง
แล้วฮะ
ยังเด็กที่ติด iPad ล่ะคะ
เด็กและผู้ใหญ่
ด้วยกันนะครับมีครับเพราะมันมีคลื่นเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาใช้จำกัดแล้วก็
อา ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ในระยะที่น่าจะปลอดภัยก็ต้องปรึกษาคุณหมอนะอันที่สองคือเสียง
ค่ะ
เสียงเนี่ยมันมีระบบประสาทเนี่ยที่เข้าไปจูนในสมอง เสียงที่ดีก็สามารถทำให้เด็กนี่ฉลาดได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วเราจะใช้เสียงแบบไหนที่ว่าดีสำหรับเด็กๆล่ะคะ
อันนี้มันต้องลึกซึ้งนิดหนึ่งนะครับเป็นเสียง
ค่ะ
อาจจะเพลงบางอย่างอาจจะเป็นคำพูด
ค่ะ อืม
เด็กบางคนนะคุณแม่
ค่ะ
ซนมากนะครับแล้ว
ค่ะ
เฮี้ยวมากเลยเพียงแต่ครูเอามานั่งตักกอดทีแล้วก็มองหน้ามองเข้าไปที่ตาเขา
ค่ะ
ความจริง หนูว่าเป็นเด็กดีรู้ไหมหนูเป็นเด็กน่ารักรู้ไหมพูดกับเขาทุกวันพูดกับเขาทุกวัน
ค่ะ
เขาจะเป็นคนดีในอนาคตนะครับนี่คือความอวยพร
ค่ะ
จากพ่อและแม่แล้วจากคุณครูจากผู้ใหญ่
เห็นว่าวาจาของคนที่เด็กรักทั้งพ่อแม่ทั้งคุณครูศักดิ์สิทธิ์มากพูดยังไงเด็กก็จะเป็นแบบนั้น
ศักดิ์สิทธิ์แน่นอน แน่นอนอย่างเช่นเด็กหกล้มปุ๊บเรามาเป่านะเสียงเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
จะทำให้เด็กนี่หายเพียงหาย
อ่าจริงค่ะ
เขาหาย
ค่ะ
จริง
เลยนะเขาหายแล้วเขาวิ่งไปได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่า สื่อบางตัวเนี่ยอย่างเช่น ตัวอักษรหรือตัวสัญลักษณ์หรือการเขียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยค่อนข้างอันตรายเพราะว่าใน BBL เนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่ให้เด็ก สัมผัสกับสัญลักษณ์พวกนี้
ค่ะ
ตัว A B C D เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เลข2ก็คือยกนิ้วมา2มีหิน2ก้อนนี่คือ BBL
ค่ะ
คือเรียนด้วยสมองเพราะว่าท่องจำเนี่ยเป็นของที่มนุษย์คนอื่นเขาคิด
ค่ะ ค่ะ
ภาษาเด็กไม่เคยคิดแต่ที่เรียนรู้มาเนี่ย เพราะว่าแม่สื่อสารตั้งแต่เล็กๆอยู่ในท้องก็ได้ยินแม่พูด
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการไปเรียนภาษาแปลกๆภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาอะไรเนี่ย ใจเย็นๆนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้วิธีการ ส่งสื่อเนี่ยเข้าไป สร้างเซลล์ในสมองเนี่ยตั้งแต่ยังอยู่ในท้องนะครับเราอย่าเพิ่งด่วนเพราะในสหรัฐเนี่ยเขาคิดค้นว่าเด็กที่จะเรียนภาษานั้นได้นะครับต้องเรียนที่7ขวบนะครับห้ามเรียนก่อนเพราะว่ามันจะทำลายสมองส่วนสร้างสรรค์ของมนุษย์ไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จินตนาการจะไม่มีถ้าคุณ เอาเรื่องที่เขาไม่รู้เรื่องไปให้โดยเฉพาะ ให้เด็กเขียนหนังสือ
ค่ะ
หัวเหลี่ยมเนี่ยเด็กก็จะร้องไห้ร้องไห้อีก เขาไม่ชอบการเขียนหนังสือแต่ถ้าไปชวนเขาวาดรูป
อืม ค่ะ ค่ะ
แน่นอนชอบวาดรูปเพราะฉะนั้นทำไมคุณครูไม่สอนวาดตัวหนังสือล่ะ
เออจริงจริงค่ะ
ค่ะ
นะครับเริ่มจากการวาดอะไรก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการลงมือทำนะครับWARC Model เนี่ยการลงมือทำสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นการเซต สมองซีกซ้ายและซีกขวาพร้อมกัน
ค่ะ
เพราะสมองคนเรามีสองซีก ซีกซ้ายคือจัดระเบียบ นะครับซีกขวาคือจินตนาการนะครับ
ค่ะ
ในการที่ได้ลงมือทำอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ บอกว่าตอนนี้นะให้หนูนะช่วยพ่อแม่ซัก เสื้อผ้าซักกางเกงในโอ้ยเขาชินดีมากเลยนะซักแล้วเอาไปทิ้งใหม่ๆมันอาจจะเลอะ
ค่ะ
เราต้องขยันไม่ใช่ว่า แม่ว่าการซะเองนะไม่เอาเดี๋ยวเลอะฉันทำซะเองไม่เอาล้างจาน
อืมอ่ะใช่ส่วนมากค่ะ
ไม่เป็นไรแตกไม่เป็นไร
แล้วคุณแม่เองล่ะคะเคยให้ลูกซักผ้าหรือช่วยทำงานบ้านอะไรบ้างไหมคะ
เคยค่ะเคย ซักผ้าถูบ้าน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เขาก็ทำ แต่
ชอบเลยไหมคะ
ก็ทำไม่สะอาด <chuckles> ก็ชอบถูบ้านมากกว่าซักผ้าไม่ชอบื
อ ม
แล้วจริงๆแล้วเด็กเขาอยากจะทำเพราะว่าเขาภูมิใจแต่ที่เขาไม่อยากทำเนี่ยนะครับก็เป็นวัยหนึ่งที่เขาไม่อยากทำแต่เขาจะอยากทำตอน
ค่ะ
เขา
วัย7 ขวบ
อืม
8 ขวบนี่เขา
อืม
ลูกหนู
จะอยากทำ
ลูกโน้ต 2 ขวบค่ะแม่กวาดบ้านน่ะทำข้าวหกอะไรเงี้ยไปกวาดบ้านมาแย่งไม้กวาดไปเลย
เขา
เนี่ยนะฮะ
<laughs> ก็เลยช่วงนี้ก็อยากทำทำเลยแล้วโน้ตเองก็ไปซื้อแบบไม้กวาดเด็กๆเด็กเล่นมาให้
ต้องชม
อืม
ไม่เอาค่ะจะเอาแบบแม่เท่านั้น
อืมใช่ใช่
นะ
อ๋อ
ก็หลานที่บ้านนะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
แม่ก็ทำเค้กเขาจะแย่งแม่ก็ทำ
ค่ะ
ครับก็จะเป็นวัยหนึ่ง
เออ
พอวัยต่อไปแล้วจะไม่ได้แล้วเขา
ชอบ
ค่ะ
ไม่เอาละ
ค่ะ
เชยละนะครับเขาจะทำวิธีอื่น
อืม
แล้วก็กิจกรรมทั้งหลาย ที่ควรจะให้ลูกทำนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะจัดบ้าน ช่วยกันจดมิเตอร์ไฟนะเพราะว่าจะเป็นการประหยัดไฟได้
ค่ะ
มันเป็นกิจกรรมที่ต้องลงมือทำทั้งสิ้นตอนนี้ถ้าทำบ่อยๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับสมองเรา
ค่ะ ค่ะ
มันจะเกิด เขาเรียกว่า gray matter ก็คือสมองส่วนที่มีสีเทา
ค่ะ
ตรงนี้ตรงหน้าผากจะหนาขึ้น
อืม
พอหนาขึ้นเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะมีความมั่นคงมีบุคลิกภาพมั่นคง
ค่ะ
มีสติมั่นคงเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่เป็นคนที่ อยู่ดีก็ร้องไห้
ค่ะ
จะเป็นคนที่แบบเผชิญโลกได้ดี
อืม
เนื่องจากเขาตัดสินใจบ่อยไง
อ๋อ
ต้องตัดสินใจตลอดเวลาจากง่ายไปยาก
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆพ่อแม่ต้องให้โอกาสให้ลูกตัดสินใจด้วยตัวเอง
โอ้
บ่อย
ฟังดูแล้วจริงๆการเรียนรู้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็ห้องเรียนเนี่ยเป็นไปได้หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบ
ๆครับ รูปแบบ
แม้แต่การทำงานบ้านอย่างที่อาจารย์บอกแล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าเด็กคนนี้ลูกของเราชอบการเรียนรู้แบบนี้หรือเหมาะกับการเรียนรู้หรือสื่อการสอนแบบนี้ล่ะคะอาจารย์
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าฉันทะ
ค่ะ
เด็กแต่ละคนนะมีฉันทะคือความพอใจหรือเขาเรียกพรสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คุณครูเนี่ยไม่ค่อยทันหรอกนะครับ
อืม
อาจจะดูเด็กเยอะ <laughs> ค่ะ
พ่อแม่แม่จะต้องรู้ใช่อาจจะดูเลยแต่ที่โรงเรียนเนี่ยจะจัดเป็นชมรมได้
ค่ะ
คือเอาเด็กสมมุติชอบศิลปะเอามารวมเป็นชมรมแล้วก็หาครูศิลปะพาไปเที่ยว
ค่ะ
หอศิลป์หรืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะให้ลูกเนี่ยได้เห็นหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนด้วยนะครับคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยได้เห็นว่าเขาผลิตอะไรยังไง หรือว่าพาไปดูตลาดว่าเขาขายของยังไงนะครับพาไปดูซิ
ค่ะ
อืม
บึงอันเนี้ยทำไมมันน้ำมันเน่าหรือว่าไปดูซิ ในที่วัดมีอะไรหลวงพ่อสอนอะไรป่าช้าเป็นยังไงทั้งหมดเนี่ยรอบตัวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หรือโรงเรียนเนี่ยสามารถจัดการให้สิ่งที่รอบๆตัวเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เด็ก จะให้ความสนใจนะครับ
โอ้ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้เพียงแต่ว่าเราจะนำเสนอยังไงนะครับ
ต้องมีรูปแบบที่น่าสนใจให้เด็ก
ก็ที่จริงอ่ะพ่อแม่ควรจะเข้าโรงเรียน
ค่ะ
ไปเรียนวิธีสอนลูกก่อนสั้นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้รู้แนวทางว่าเราจะใช้อะไรบ้างแล้วไม่ควรจะให้เห็นอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นในช่วงท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆบ้านเลยค่ะที่อยากจะให้เด็กๆเรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกแล้วก็เกิดประสิทธิภาพได้เต็มที่ด้วยค่ะ
นะ ครับ ครับก็ ต้องฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ทุกท่าน ผมพูดในนามของสมมุติว่าผมย่อตัวเป็นเด็กนะ ก็เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจมนุษย์ตัวเล็กๆมากขึ้นกว่านี้นะครับ อย่าพยายามไปฝากลูกเข้าโรงเรียนที่เรียนแบบโหดนะครับ หรือว่า เด็กไม่มีความสุข
ค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่คิดฝันว่าลูกจะได้ เป็นเจ้าคนนายคนนะครับเดี๋ยวนี้มันหมดสมัยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ในอังกฤษเปลี่ยนไปแล้วนะครับว่า เราไม่ต้องการทำ เป็นเจ้าคนนายคนแล้วเราต้องการที่จะทำ
ค่ะ
อาชีพเราอย่างมีความสุข
ค่ะ
การเรียนหนังสือก็คือการทำงานที่มีความสุข ถ้าเรา ทำงานแบบ เราเล่นนะครับ เรามีความสุขทุกวันเนี่ย มันไม่ดีกว่าเหรอชีวิตเราจนแก่เลยนะ เราก็จะมีความสุขจากการเล่นทำงาน ส่วนเงินที่ได้มันเป็นแค่รางวัลเท่านั้น แต่ใจเราเนี่ย มันเราได้ทำสำเร็จไง
ค่ะ
เราไม่ได้ทำตามคำสั่งคนอื่นเราทำอย่างความฝันของเรา ก็ฝากนะครับความฝันของมนุษย์เนี่ย มันทำให้ชีวิตเนี่ยมีความหมาย ครับ ก็ขอให้ มีจินตนาการ มีแรงผลักดัน มากๆที่จะพัฒนา ประเทศและพัฒนาจิตใจของตัวเอง
ค่ะแม้วันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะในเรื่องของสื่อการเรียนรู้ต่างๆรวมถึงการออกแบบการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพและก็ความสุขที่สุดสำหรับเด็กๆด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะท่านอาจารย์ดิษกรกุลธรนะคะท่านเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบการศึกษารวมถึงคุณแม่ปรีชยายุทธเสรีด้วยค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ โอ้โหจริงๆเรื่องราวของการเรียนรู้ของเด็กๆนั้นสำคัญมากๆอยู่ตลอดเวลาได้ผ่านการกระทำการเล่นต่างๆนะคะซึ่งเด็กแต่ละคนมีสไตล์การเรียนรู้หรือว่ารูปแบบที่ชื่นชอบแตกต่างกันออกไปด้วยก็อย่าลืม
ครับ ครับ
ทำความรู้จักกับรูปแบบหรือสไตล์ของลูกเราที่ชอบด้วยนะคะแล้วก็
ต้องเข้าใจลูกเราด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะเข้าใจอย่างดีที่สุดเลยนะคะเพื่อที่จะได้ให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตัวของลูกเองได้อย่างดีที่สุดด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสมองดีสร้างได้แล้วล่ะค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ